ก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมนะวันนี้นะครับอยู่กับช่อง Lucky Time TV วันนี้เรามาเล่นเกม Roblox map ผี map อะไรวะ SUBCONSCIOUS จิตใต้สำนึกเดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่าว่ามันจะเป็นยังไงสวัสดียินดีต้อนรับ เดี๋ยวเราเข้าหนึ่งคนนะ เดี๋ยวเราลุยเดี่ยวเลยเราเก่งพอเลยไป เข้าไม่ได้ นี่ อะไรวะนั่นน่ะโทรศัพท์ คำเตือน อะไรวะ เกมนี้มีไฟกระพริบ jump scare เสียงดังเพื่อประสบการณ์ที่ดีคุณควรใส่หูฟังในการเล่น เดี๋ยวได้กรีดคอระเบิดกันอีกนี่คืออะไรวะนี่คือสิ่งที่ความฝันของฉันมีลักษณะเหมือน ไม่สามารถฝันได้นานเกือบ2 ปีฉันไม่รู้ว่าทำไมแต่วันนี้ฉันคิดว่ามันจะเปลี่ยนไปไม่เข้าใจในที่สุดถึงเวลาตื่นแล้ว นี่เรานอนอยู่เหรอ อ้าว ปิดนาฬิกาปลุก โอ้โห หมอฉันบอกว่าอ่านไม่ทันนำยาออกจากกระเป๋าแล้วกระเป๋าเราอยู่ไหน กระเป๋าเราอยู่ไหนวะ อุ้ย อุ้ยตกใจประตูเปิด เน็ตกาอีกแล้วกระเป๋าเนี่ยนะ อ๋อนี่อ่ะ ฉันต้องกินยาเพียง1 เม็ดเท่านั้น ถึงเวลาแล้วที่จะดูว่าสิ่งเหล่านี้จะทำงานได้หรือเปล่ากลับไปนอน เอ้ยปิดประตูก่อน โอ้ย โอ้ ฮัลโหล ไงต่อ โอ้โหมันน่ากลัวจนตัวสั่น อุ้ยอะไร นรกฮะ ที่นี่ที่ไหน ฉันกำลังฝันมันได้ผลเหรอ นึกว่าแบ็คโรม มันมีดูมีชีวิตชีวามากน้ำตก อะไรเนี่ยท่อระบายน้ำมีห้องตรงนั้นกับบันได ทางนี้สูงกว่าทางนั้น น่าจะอันตรายกว่าสวัสดีจ้ะ เดี๋ยวมันเชื่อมกันเนี่ยว่ามาทางไหนก็จุดสิ้นสุดเหมือนกัน What อ๋อพัดลมตกใจ ชัว เฮ้ย ไหนไฟฉายว่ามันมืดสลัวไฟฉายสว่างมาก โอ้ย ระเบิด เปิดไฟฉายไม่ได้ อุ้ยตกใจ ไปทางไหนไปทางไหน โอ้ยนอ เนื้อหาวิธีเปิด ปิดท่อเหล่านี้เหล่านั้น มันเปิดได้แล้ว โอ้ยอ๋อต้องปิดท่อตรงนั้นโอเคมันต้องมี อุ้ย โอ้ยหนอนชาเขียวเสียวนะโอ้ย เราจะไปฝั่งขวากันนะครับท่านผู้ชมทุกท่านโอ้ย เราจะไปฝั่งซ้ายกันนะครับเดี๋ยวมันก็มาฝั่งซ้ายอยู่ดีนั่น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  มาสิมาสิ อุ้ยมันมาในเกม Free Fire กดไงอ่ะกดไงวะ โอเค อุ้ยมาได้เปล่าเหรอดวงตานี่คืออะไร ไม่เป็นไรเรามีห้องหลบภัยแล้วไม่ต้องกลัว แล้วมันก็จะวิ่งกลับมาทางนี้แล้วก็วิ่งมาทางนู้นนั่นแหละ นี่แหละคือแผนโอ้มันมืดจังวะ เดี๋ยวมันเชื่อมกันเหรอ โอ้โห มันมาในเกม Free Fire งงว่ะ เด้อ ย่า โอ้ ลุ้น โอเค Hello my friend ไปดิแล้วอะไร โอ้ยโอ้โหที่นี่ที่ไหน โอ้ช่วงนี้ฝุ่นเยอะภูมิแพ้ระบาดเว้ยภูมิแพ้กำเริบ ที่ใดที่หนึ่งอีกแล้วอ๋อฮะ มหาสมุทรแอตแลนติก ปากกัว เดี๋ยวอะไรอ่ะ บริษัทอะไรไว้ ไม่เอาอ่ะมันโดนนานแล้วมันไม่เป็นไรอ่ะเมื่อกี้เหมือนโดนอยู่แป๊บหนึ่งแล้วมันก็ไม่เห็นเป็นไรเลย นั่นไงล่ะ สวัสดีครับผมมาทำงานใหม่โอเค มาแล้วเหรอ ฉันไม่ค่อยชอบทำงานที่นี่ นี่เรามาทำงานเหรอเนี่ย จบละ แค่นี้ สำหรับวันนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยช่วงนี้ระวังฝุ่น PM 2.5 ด้วยนะครับท่านผู้ชมก็ช่วงนี้ฝุ่นครองเมืองปกครองเมืองแล้วตอนนี้ท้องฟ้าตอนเช้าขึ้นมานึกว่าหมอกลงจริงก็สำหรับวันนี้ก็แค่นี้แหละบ๊ายบายเจอกันคลิปหน้าแล้วก็คลิป SCP 2008 EP 2 น่าจะได้ลงหรือเปล่าก็ไม่รู้เพราะว่ามันหายคลิปหายหมดเลยไม่เพราะมันไม่ได้ทำคลิปไม่ได้ตัดคลิปมานานแล้วก็ว่าจะกลับไปตัดคลิปพอมาดูที่คอมปุ๊บ อ้าว หายคลิปหายก็เลยต้องดูอีกทีว่าจะหาคืนกู้คืนได้หรือเปล่าอันนี้ก็อีกเรื่องหนึ่งเพราะสำหรับวันนี้ก็แค่นี้แหละครับบ๊ายบาย จุ๊บ